เฮ้ย ไซเรนเฮดเดินมาวิ่งมาแล้วเร็วเจ้าเปาทางนี้ทางนี้เจ้าเปาทางนี้ไปทางนี้อยู่ทางบ้านโฟกัสตรงนู้น เอาเลย ตุ้ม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  เฮ้ยเจ้าเปาเจอเจ้าเปาเจอ นะครับฝูงซอมบี้มาแล้วจัดการเลยจู ตุ้ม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  โอ้ เรียบร้อยตุ้ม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  ตุ้ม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  เฮ้ยเปามันไม่เป็นไรเลย ไปดีดิโอ้ วันนี้แบบ อากาศดีจังเลยครับ อากาศเย็นสบาย เฮ้ย แย่แล้วครับเพื่อนๆ ทั้งผีกระสือ ผีโกโกวา เฮ้ยกระสือเอเลี่ยน เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมากันเต็มเลย หรือว่าตอนนี้ใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้ว เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ย เอ้า แล้วสองคนมาหลับอยู่เนี่ย เฮ้ย เจ้าเปาพี่ต้า โอ้โหดูพี่ต้านอนสิโอ้โหแต่ละคน คือวันนี้ มีเหล่าผีมาที่หมู่บ้านเราเต็มเลย เอาไงอะ ไปซ่อนก่อนไปตามพี่ต้าไป เดี๋ยวเฮ้ยแอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อนมาดูว่ามันตามมาหรือเปล่านะ โอเคไหม
Okay.
หลับรอเลยเหรอ โอเคเฮ้ย นั่นไง ซอมบี้กับกระสือไซเรนเฮด ลอยมาแล้ว กดปุ่มไว้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคไป เร็ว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 แล้วนี้เดี๋ยวไปหนีตรงนู้นนะแล้วเดี๋ยวเราซุ่มดูว่ามันจะผ่านกล้องวงจรปิดเราครับ ซึ่งมีเลเซอร์หรือเปล่ากระสือไซเรนเฮดวิ่งมาครับ ผ่านกล้องวงจรปิดแล้ว เฮ้ย กระสือโกโกวาครับ กระสือเอเลี่ยนยังตามมาอยู่เลยไปหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน คือตอนเนี้ย เพราะว่าเราอะ หมดทางหนีแล้วเฮ้ยมีอะไรหรอเจ้าเปาไป เฮ้ยไป เฮ้ย โอ้ เรามีอาวุธที่จะต่อสู้แล้วยังผียังไม่ได้มาเฮ้ยนั่นไงเจ้าเปา กระสือเอเลี่ยนมาแล้วยิงเลยตุ้ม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  โอ้โห RPG ครับระเบิดไปเรียบร้อยตอนนี้ครับเพื่อนๆเราจัดการไปได้2ตัวครับก็คือกระสือไซเรนเฮดกับกระสือเอเลี่ยนครับ ขาดกระสือโกโกวาแล้วก็เหล่าซอมบี้เนาะ คราวนี้ละถึงทีพวกเราบ้างครับ ไปตามจัดการกระสือโกโกวาเลยจะบ้านนำไปเลยครับ นี่แหละเมื่อกี้กระสือโกโกวาอยู่แถวเนี้ยซุ่มดูก่อนพอซุ่มดูเงียบเงียบเงียบนะพี่ตาอย่าเพิ่งโผล่ไปเฮ้ย มันมาแล้วเหรอไหนไหนไหนบอกว่าดู เฮ้ยมันลอยมาแล้วเร็วเร็วเร็วเปาดักไว้เปาดักไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวมันเฮ้ยอย่าหนีดิ มาดิเดี๋ยวอย่าหนีเฮ้ยมันก็วิ่งตามเราอย่างเดียวดิ มันลอยออกมาจากบ้านแล้วเจ้าเปา โอ้โหพี่ตายิงไปไม่โดนไม่โดน ลุมเลย ตุ้ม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  เรียบร้อย เฮ้ย ตอนนี้เราจัดการพวกเรากระสือได้แล้วครับเฮ้ย แต่มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ เฮ้ยแต่ว่าซอมบี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้จัดการเลย ไหนอันนั้นมันเบนเทน ไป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 ครับ เดี๋ยวเฮ้ยเร็ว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 ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีเดี๋ยว เอาวิ่งเร็วแล้วเกินแล้วเราเนี่ยตัวก็เล็ก นำขบวนไปครับ เอา ไหนอะ ดูดิทางนี้มีปะ เฮ้ยไม่มี ทางนี้ก็ไม่มี
Yes.
เฮ้ยเจ้าเปามันมาข้างหลังดูครับฝูงซอมบี้มาแล้วจัดการเลยจู ปุ้ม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  โอ้ เรียบร้อยครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย พ่อเห็นนะว่ามี cameraman อะด้วยนะ กับพวก skibidi อะ ทำไงอะ
แล้วขี่จักรยาน
โอเคไปล่อมันมา โอเค
ให้พี่ต้าดู
เดี๋ยวเจ้าเปาไปล่อมานะ
ไปไหน ไปเที่ยว ผมไปด้วย
เอาไปเที่ยวกันโอ้ยแล้วเดี๋ยวมันก็มาบุกบ้านเราพอดี เอาไปครับเดี๋ยวเราจะไปเจอพวก cameraman กับ skibidi นะ ดูรอบเนี้ยเราต้องจัดการให้หมดครับ ตอนนี้สองคนดักอยู่ครับอ้อระเบิดใส่ไอ้ต้มเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันได้ยินแล้วเร็วหันไปยิงกระหน่ำเลยตุ้ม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  โอ้ยตุ้ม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  เฮ้ยเปา มันไม่เป็นไรเลยอะไม่ดีสิโอ้ยอะไรกันเนี่ยปืนก็ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยแล้วเราจะทำไงกันดีอะ ปืนยิงมันไม่ตายอะ
Yes.
อ๋อโอเคใช่ความคิดเจ้าเปาดีมากครับอ้อมไปด้านหลังมันครับเพื่อนๆโอเค
Okay.
ไป เฮ้ย นี่หลบตรงนี้
Okay.
เอาแล้วเอาพี่ตาย่องไปพี่ตาหลบหลังแอร์ครับ ไปครับพวกเราครับ มันต้องอยู่ในหลังบ้านเรานี่แหละ เอ้ย แย่แล้วเจ้าเปาพี่ตาทุกจัดการไปเปาไปยิงมันก่อนเปาไปยิงมันข้างหน้า
Okay.
เอ้า แล้วปล่อยให้พี่ตาตายเอ้าแล้วเจ้าเปาก็หนีไปเลย เอ้าสวยแล้วครับเพื่อนๆงานนี้ใครจะช่วยเหลือพี่ตาได้ยิงเลย ชิว เรียบร้อยแล้วครับไปช่วยเหลือพี่ตาครับ เฮ้ย เอ้า พี่ตาฟื้นคืนชีพกลับมาพอดีเลยอะ โอ้ รอดไป หมดหรือยัง skibidi อะ เฮ้ย G-Man skibidi พวกมาเร็วดิไปเร็วไป เป็นไงครับเป็นไงโอ้ยตอนนี้คือวันนี้พวกเราเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆเจ้าเปาก็ถูกจัดการพี่ต้าก็ถูกจัดการอ้าวระเบิดใส่ตัวเองอ้าวระเบิดค้างเลยโอ้เอ้ย
ลูกกระสุนเหลืออยู่
อ่ะ โอเคโอเค
ลูกกระสุนหมดแล้ว
เอาไงจะต้องไปคลิปหน้าแล้วดิ
แต่ว่าหนูก็มีเงิน ยังมีอยู่ยังมีลูกกระสุนหนูพร้อมคันล่าคืน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารวมพลังจัดการตัวสุดท้ายคือ G-Man
โอเคงั้นเราไปประชุมกัน
โอเคโอเคมา เราลบก่อนว่าตอนนี้เป็นบอสใหญ่สุดของมันแล้วครับซึ่งก็คือ G-Man Skibidi ครับ ซึ่งเราจะทำไงดีอะ
จิวว่า
แล้วก็เต้นโชว์มันอย่างเงี้ยไม่ใช่จะเต้นโชว์ทำไมล่ะ โอ้พี่ตาใส่ลูกดอกอาบยาพิษแล้วเจ้าเปาอะ
ปืนไอเลเซอร์ยักษ์
โอ้ปืนเลเซอร์ยักษ์เอาไปไปครับ
นะ
อันนี้ อุ้ย นู่นไงครับ G-Man อยู่ข้างบน เอาเลย ตุ้ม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  G-Man ถูกจัดการครับส่วนพี่ต้า เดี๋ยว พี่ต้าอ้าว เจ้าเปา เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆสองคนถูกพิษของ G-Man เข้าไป เฮ้ยจะทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกสะกดจิตอีกแล้วเฮ้ยแย่แล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะ โดนยิงอีกแล้วฉัน ดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยวันนี้เรามาทำอะไรกันนะ เฮ้ย Skibidi มาอีกแล้วอ่ะ ยิงเลยตุ้ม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 
คาเมร่าเอง
โอเคโอเคไปครับจัดการแล้วเฮ้ย
นี่ไงสปีกเกอร์แมน
เฮ้ย พี่ต้าล่า Skibidi มาได้แล้วตัวหนึ่งครับ
สปีกเกอร์แมน
โอ้พี่ต้าเป็น Speakerman ใช่ไหมส่วนเจ้าป่าเป็นอะไร โอ้ โอเคโอเค ไปครับวันนี้เราจะมาล่า Skibidi กันครับหุยหุยหุยตามไปตามไปยิงเลย ตุ้ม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 เรียบร้อยครับเฮ้ยเป็น Skibidi ทหารมาเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ นี่มันคือ Skibidi โจรครับเพื่อนๆดูเราจะไปล่า Skibidi กันวันนี้ Skibidi เยอะมากเลยครับแต่ว่าเราจะต้องตามหากันมีด้วยกันทั้งหมด8ตัวครับตุ้ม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 ว้า Skibidi หัวเลื่อยเฮ้ย Skibidi อะไรอะเจ้าเปายิงเลย ยิงก่อนโอ้โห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 เอามีดฟันจึ๊บโอ้โหทำอะไรเนี่ย เรียบร้อยเฮ้ย โหนิ่งมากครับนิ่งมาก
ไงก็ปอกกล้วยเนี่ย
โอ้โหดู เร็วมากโอ้ย เจ้าเปาล่ามาได้เป็น Skibidi ฟันสีทองครับเพื่อนๆ ไปเราไปฮันล่ากันต่อครับวันนี้ Skibidi เยอะซะด้วย ไปเลยตามไป เอายิงเลยตุ้ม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  เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัวครับได้อะไรได้เป็นอะไรเฮ้ย Skibidi ทหารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ้ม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 โอ้ยไวมากโอ้โหเอาไม้ฟาดขว้างไปถึงพัวเรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกหนึ่งตัวครับได้ Skibidi อะไรเจ้าเปา
คุณตา
เฮ้ย Skibidi คุณตา เฮ้ยยิงเลยยิงเลยตุ้ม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 โอ้โหโอ้โห เร็วมากครับ ได้ไหมได้ไหมพี่ต้าได้ไหม Skibidi อะไร โห นี่ Skibidi ตะหนวดครับ ยังวันนี้ Skibidi เราเยอะมากเลยนะแต่ยังมีอีกครับ ไปครับเดี๋ยวตามเจ้าเปากับพี่ต้าไปนะครับ เพื่อจะล่า Skibidi ให้ครบทุกตัว วันนี้นี่แบบเยอะจริงๆนะครับ
โอเคเสร็จคลิปก่อน
เฮ้ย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  แถวนี้มีไหม เฮ้ย ฝั่งนู้นซอมบี้มากันเต็มเลยเฮ้ยหนีดิเจ้าเปาหนีก่อนเร็วเฮ้ยซอมบี้เราไม่มีอาวุธปาดหนีเร็วเฮ้ยเร็วเร็วพี่ตาถูกซอมบี้จับเจ้าเปาเฮ้ย พี่ตาถูกซอมบี้กัดเจ้าเปา เอาอีกแล้ว เป็น โอเคครับเราหนีรอดจากฝูงซอมบี้มาได้คราวนี้เราจะต้องหา Skibidi อีกหนึ่งตัวครับตัวเนี้ยเป็น Skibidi โถฉี่ครับเพื่อนๆ ไหนอะอยู่ไหนอะ ตามหา Skibidi โถฉี่กันครับเฮ้ยนั่นมันถังขยะปะโถเอ้ย เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยนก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 ตกใจหมดเลย โอเคครับไปครับ ตามไปครับโหตอนนี้ซุ่มหากันครับ ไม่เจอเลยอะ เฮ้ย ใครจะมาซ่อนไกลขนาดนี้อยู่ทางนู้น กลับไปกลับไปกลับไป เฮ้ย ไซเรนเฮดเดินมาวิ่งมาแล้วเร็วเจ้าเป้าทางนี้ทางนี้เจ้าเป้าทางนี้ไปทางนี้อยู่ทางบ้านโฟกัสตรงนู้น เอาเลย ตุ้ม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 
เจอจีแมน
รอเฮ้ยเจ้าเป้าอยู่ทางนู้นไปช่วยพี่ตาหาเมื่อกี้พี่ตายิงแล้วแต่ว่าศพมันหายไป เมื่อกี้เนี่ยพี่ตายิงมาแถวๆนี้ครับ แต่ว่าเราหาศพไม่เจอ หรือว่ามันจะเป็นแบบคราวที่แล้ว หายไป เฮ้ยเจ้าเปาเจอเจ้าเปาเจอ Skibidi โถฉี่เหรอ นี่มัน Skibidi รองเท้าแตะชัดๆพ่อก็นึกว่าโถฉี่ครับ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ไซเรนเฮดที่วิ่งตามเราอะ
เจอจีแมน
อ๋อมี G-Man ด้วยทางไหนทางไหน ตามเจ้าเปาไปครับมันมี G-Man อยู่ทางนู้นครับไปไปไป ไหนเจ้าเปา G-Man อยู่ไหน ไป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  คืนนี้น่าจะเป็นบอสของมันนะเพื่อนๆ เราตามมาครับ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับเพื่อนๆเฮ้ยพี่ตาเห็นพี่ตาเห็น โอ้ยิงเลยยิงเลย
มันอยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน
คนนี่เลเซอร์ของเราเอง
เอาอีกแล้วที่เราติดตั้งไว้เมื่อวานไม่ใช่ เปาจีแมนอยู่ทางนู้นเอายิงเลยพี่ตาตุ้ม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  จีแมนถูกทำลายครับเดี๋ยว แล้วไปยิงเลเซอร์เราทิ้งทำไมล่ะเดี๋ยวเราก็ไม่มีดักคืออันนี้เลเซอร์เราติดตั้งไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วครับเพื่อเอาไว้ป้องกัน
เราโดนแสงเลเซอร์อีกแล้ว
เหตุร้าย อ้าวขาดครึ่งไปเลย <laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราได้ Skibidi อะไรมาบ้างครับเพื่อนๆอันนี้ที่เราได้มานะครับก็จะมี Skibidi ตำรวจนะครับ Skibidi โทชีครับ
Okay.
แล้วก็มี Skibidi คุณลุง แล้วก็ Skibidi ฟันทอง แล้วก็มี Skibidi ครับตะขอเนี่ยเห็นไหมเป็นตะขอครับ แล้วก็มี Skibidi โจรครับ แล้วก็มี Skibidi ตะลุง <laughs> แล้วก็มี Skibidi ตัวสีเขียวครับอันนี้ก็คือ
กีวีตาลู
Skibidi ทั้งหมดที่เราล่ามาได้วันนี้ครับดู
กีวีตา
โอ้โหเพียบเลยโอเคครับ วันนี้ถือว่าภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อย
กีวีตาลู
<laughs> อ่ะโอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่า กินน้ำที่ฝาไม่ใช่
ไปก็แชร์ทุกคนสวัสดีด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะพี่ต้าบ๊ายบายเพื่อนด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ